ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอำไพ
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงนะครับที่ ส่งข้อความ อะไรต่างๆเข้ามาใน ช่อง YouTube มาโนชพุฒตาล Official มีอยู่ข้อความหนึ่ง เป็นของคุณสวัสดิ์เควานิช คือหลังจากฟังผมเล่าเรื่องไอ้เต๋อ ตั้งแต่เมื่อตอนที่แล้วแล้วผมก็ตัดจบลง เชี่ยนะครับ <laughs> ฉับไม่ใช่เชี่ยฉับนะครับตัดฉับลงตรงที่บอกว่า ไอ้เมาส์พาผมไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ คล้ายๆศูนย์รวมของพวกรถบ้านของคนยากจนน่ะ นั่นแหละ พอผมตัดฉับลงตรงนั้นปั๊บแล้วก็จบไปเลย คุณสวัสดิ์เควานิชก็ส่งข้อความมาว่า แหม ตัดจบค้างคาอีกแล้ว ไม่ได้แช่งนะพี่ คือพี่ซันอายุมากแล้ว เล่าเรื่องค้างค้างคาคา แล้วก็เกิดปุบปับจากไป พวกผมทำไงอ่ะ คาใจอยู่เงี้ย ไม่รู้นะคุณผู้ฟังผมถือว่าอันนี้เป็นข้อความที่แบบสนุกอะ แล้วรู้สึกกันเอง แล้วรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนชงโดนแช่งหรือต่อให้โดนแช่งผมก็ไม่มีผลอะไรกับผมอยู่แล้วนะแต่ผมว่า คุณสวัสดิ์เควานิชนี่เขา น่ารักมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณสวัสดิ์ ส่วน มีข้อความอื่นๆบอกว่าเม้น1เม้น3เม้น5อันนี้ผมตามไม่ทันฮะมันคืออะไรครับไอ้เม้น1เม้น3เม้น5เนี่ย ถ้าคุณผู้ฟัง จะกรุณานะครับช่วยส่งข้อความเข้ามาอธิบายผมหน่อยว่าพวกเขาหมายถึงอะไรกันเม้น1เม้น3เม้น5อะไรเหล่านี้ที่ส่งเข้ามาทางช่อง YouTube มนุษย์พุทธาน Official เอาละงั้นเราก็จะมาเล่าเรื่องกันต่อนะครับ แต่อย่างว่านะ ถ้ามันปุบปับตายไปมันก็ ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ถ้ายังไม่ตายกันไปซะก่อน ก็จะเล่าเรื่องกัน ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีหลายประเด็นมีหลายเงื่อนไขเหมือนกันหนึ่งต้องยังไม่ตายไปซะก่อน สองทางสถานีเขาก็ยังไม่เลิกให้ผมจัดรายการ นะครับอันนี้จะเป็นเงื่อนไขสำคัญสองอัน แต่เขาให้เลิกก็โอ้แต่ถ้าเขาให้เลิกยังเล่าต่อได้นะ เพราะมันมีเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางในการที่จะนำเสนอเล่าเรื่องราวอะไรสู่สาธารณะได้เยอะแยะงั้นมีเงื่อนไขเดียวแหละถ้ายังไม่ตายไปซะก่อน แต่ตอนนี้ เดี๋ยวมันจะไม่ประติดประต่อครับผมว่าเอาเพลงมาสลับมาคั่น สักนิดนึงก่อน แล้วเริ่มเรื่องต่อเลยครับ
เวลา Rock and Roll
เมื่อผม กับไอ้เมาส์ ไปถึง พื้นที่จอดรถบ้าน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นชานเมือง อยู่ห่างจาก Fall River มา ไม่ไกลมากนักน่าจะสักประมาณ5ไมล์10ไมล์นะครับ แต่คำว่าชานเมืองในที่นี้คือ ชานเมืองของชนบทนะคุณผู้ฟังก็ต้องนึกภาพตามไปด้วย เพราะ Fall River ก็เป็นเมืองเล็กๆอยู่ในรัฐ ที่ไม่ได้ทันสมัยอะไรเป็นรัฐชาวนา เป็นรัฐที่ปลูกอ้อยปลูกข้าวโพด ทำการกสิกรรม แล้วผมยังอยู่เมืองเล็กที่ไม่มีบนแผนที่แล้วยังออกไปนอกเมืองอีก เพราะฉะนั้นภาพมันก็ต้องแบบหลอนๆหน่อยนะภาพมันก็เป็นแบบ ที่ที่แบบ ถ้าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า middle of nowhere คือท่ามกลาง ที่ใดที่หนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักครับ ก็จะมีรถบ้านจอดกันอยู่เป็นหมู่ สักประมาณ10คัน15คัน รถบ้านนี่ก็จะมนๆเก่าๆมีประตูให้คนเดินขึ้นลงได้แล้วก็มีหน้าต่างที่จะเปิดรับลมรับอากาศเข้าไป ภายในก็จะเป็นห้องนอนห้องครัว ห้องน้ำ ก็อยู่กันได้สักประมาณ 2-3 คนนะครับ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ นึกภาพแบบที่คุณเห็นในหนังก็ได้นะภาพแบบนั้นเลย เมื่อเราจอดรถ ฝุ่นจางลงนะครับเพราะว่าทางที่จะมามันจะเป็นคล้ายๆทางลูกรังทางดินอยู่เหมือนกันแหละ ไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยละแวกนั้นมันโล่งๆมันจะมีร่มเงาไหมเนี่ยตอนกลางวันผมนึกในใจ ตอนเราไปถึงมันยามเย็นแล้ว ผมกับเมาส์ก็เดินลงจากรถผมก็เดินตามต้อยต้อยต้อยไปไอ้เมาส์ก็ไปเคาะประตูที่รถตู้รถบ้านของเพื่อนเขาว่าพอเคาะประตูสักพักหนึ่ง เขาคงตะโกนกันนะใครเป็นใครนะครับ เพื่อนก็เปิดประตูออกมา ตอนเปิดประตูรถเดินลงมานะ มันถือมีด เป็นมีดหั่นเนื้อย่างยังมันแผลบอยู่เลย แสดงว่ามันคงกำลังกินข้าวอยู่กินอาหารอยู่กินสเต็กอยู่มั้ง มัน เอาลิ้นเลียมีดนะครับ ผมดูแล้วมันน่าหวาดเสียวมากเลยอะ เหมือนแบบว่ามีดจะบาดลิ้นได้ไหมวะเนี่ย เพราะมีดหั่นสเต็กหั่นเนื้อมันก็คมอยู่นะครับ เป็นเด็กหนุ่มท่าทางเหมือนพวกแก๊งอะเหมือนจิโก้อะครับ สวมยีนสีกากีเก่าๆขาดๆแล้วก็ใส่เสื้อยืดคอกลม ผมจำได้ว่าน่าจะสีขาว จำไม่ได้ว่าสวมบูทหรือสวมรองเท้าผ้าใบอันนี้จำไม่ได้ละ มันก็คุยอะไรกันสักพักหนึ่งแล้วแนะนำให้ผมรู้จักบอกนี่ฮัสซันนะครับเป็นเพื่อนมันเป็นเด็ก AFS มาจากประเทศไทย แต่ดูเหมือนไอ้เพื่อนเขาไม่ได้สนใจอะไรผมเท่าไหร่อ่ะเขาก็คุยกันแล้วก็ชวนกัน เสร็จแล้วผมไอ้เมาส์แล้วก็เพื่อนคนเนี้ย ก็ขึ้นรถ ขับรถออกมาจาก รถบ้านเหล่านั้น เพื่อจะเดินทางกลับมาบ้านไอ้เมาส์ในเมือง Fall River ซึ่งกำลังจัดปาร์ตี้กันอยู่ พอมาถึงบ้านไอ้เมาส์ซึ่งอยู่ บ้านของไอ้เมาส์เนี่ยเป็นบ้านแบบบ้านสองชั้น เป็นบ้านเดี่ยว คือเมือง Fall River เนี่ยครับจะมีบ้านเดี่ยว ตั้งอยู่ริมถนน เว้นระยะห่างกันบ้านละสักประมาณ 10 เมตร 20 เมตร บ้านแต่ละหลังก็จะมีพื้นที่มีสนามหญ้าส่วนตัวของตัวเองเล็ก ๆ กันนะครับ หลังบ้านนั่นแหละ หน้าบ้านติดถนนแต่หลังบ้านจะเป็นสนามหญ้า มีสวนเล็ก ๆ อยู่ มีโต๊ะ มีเก้าอี้อะไร ซึ่งตอนผมไปถึงกับไอ้เมาส์ไปถึงกับเพื่อนไอ้เมาส์คนไปถึงนั่น มีพรรคพวกของไอ้เมาส์ก็ประมาณ หลายคนอยู่นะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย รวมกลุ่มกันอยู่ เฮฮาปาร์ตี้กันอยู่ ดื่มเบียร์กันบ้าง สูบบุหรี่กันควันโขมงเลย คือ พื้นที่แบบนี้นะ ถ้ามองด้วยสายตาของครูผู้ปกครองอย่างมิสเตอร์กริฟฟิธนี่ก็ต้องบอกว่าไอเนี่ยคือการมั่วสุม เป็นพวกซกมก แต่ผมไม่ใช่ครูไง ผมเป็นนักเรียนวัยรุ่นมาจากแดนไกล ผมเลยไม่รู้สึกอะไรแบบนั้น กลุ่มก๊วนของไอ้เมาส์ก็กำลังคุยกัน พอเจอผมไอ้เมาส์แนะนำให้รู้จักผมว่ามาจากประเทศไทย สิ่งแรกที่มันคุยกับผมเลยก็คือ โอ้ from Thailand Thai stick คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ Thai stick คืออะไร Thai stick หมายถึงกัญชา แม้ว่านั่นคือ ย้อนไป 40 กว่าปีมาแล้ว ประมาณปีพศ 2517 ฝรั่งส่วนใหญ่นะครับ ยิ่งฝรั่งในชนบทแบบนี้ไม่รู้จักประเทศไทยหรอกว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนบนแผนที่โลก มันจะรู้จักกันแต่เวียดนาม เพราะตอนนั้นสงครามเวียดนามกำลังรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นคนอเมริกันก็จะรู้จักประเทศเวียดนามดีว่าอยู่ตรงไหน เพราะเขาต้องส่งลูกหลานมารบที่นั่น แต่ถ้าบอกไทยแลนด์ไม่รู้จัก มันรู้จักไต้หวันมากกว่าอีก มันจะพยายาม ไต้หวันเหรอผมบอกไม่ใช่ไทยแลนด์ อยู่ตรงไหนวะ ผมก็ต้องอธิบายว่าอยู่ใกล้ๆกับประเทศเวียดนามนั่นแหละ แต่ พวกเขากลับรู้จักไทยสติ๊ก แสดงว่ากัญชาของไทยมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงอเมริกาซึ่งก็เข้าใจว่า ก็คงเกิดจาก ทหารอเมริกันที่รอดชีวิตกลับไปจากสงครามเวียดนามกลับไปถึงบ้านเขาก็คงเอาประสบการณ์เรื่องกัญชาจากไทยเอาไปคุยเอาไปแนะนำให้พรรคพวกได้รับรู้กันละมั้ง เพราะว่าทหารอเมริกันนี่เขาก็ เวลามาอยู่เมืองไทย เวลามารบเวียดนามเนี่ยฐานทัพอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมก็คงได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับยาเสพติดในไทยนี่แหละ ไอ้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยครับที่มั่วสุมซกมกท่านในสายตาของครูเนี่ย มันก็คุยกันเรื่องยาเสพติดนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรสำหรับผมนะ มันคุยกันแบบว่าโหย จิมมี่เพจเนี่ยวง Led Zeppelin เนี่ยมันรวยอ่ะ พวก Black Sabbath พวกวงดนตรี Rock เนี่ยมันรวยเพราะฉะนั้นมันเสพแต่ของดีเสพได้อย่างไม่อั้น คือมันพูดด้วยความรู้สึกอิจฉาริษยานะ พูดด้วยความรู้สึกชื่นชมว่าศิลปิน Rock นี่แบบที่โด่งดัง มันสามารถเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายๆแล้วใช้แต่ของดีๆคือแววตาน้ำเสียงที่ออกมาด้วยความอิจฉาริษยาเลยอะแบบเหมือนแบบเราพูดกันถึงเศรษฐีขับรถเบนซ์เศรษฐีขับรถสปอร์ตปอร์เช่ เราซึ่งยากจนไม่มีสิทธิ์ได้นั่งรถขับรถหรูรถแพงอะไรแบบนั้นก็จะรู้สึกแบบ พูดด้วยความรู้สึกอิจฉานะไอเด็กก๊วนเนี่ยมันก็พูดด้วยความรู้สึกเหมือนอิจฉาว่าโอ้จิมมี่เพจโรเบิร์ตแพลนต์ จอห์นเลนนอนอะไรพวกนี้มันคงแบบนะ พีกันแบบ ปุ้นกันแบบเสพกันแบบเปรมประชาหัวแหลมเลยทีเดียวแล้วได้แต่ของดีๆใช้ด้วยนะ สำหรับผมแล้วการที่ก็ไปนั่งร่วมวงสนทนาแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรเพราะว่าผมก็มาจาก หัวแหลมอะ มาจากอยุธยา มาจากที่พื้นที่ที่ เมื่อ50ปีที่แล้วก็ไม่ได้ปลอดยาเสพติดแต่ประการใด โดยเฉพาะไทยสติ๊กหรือกัญชาเนี่ย พวกฝรั่งก็ถามผมผมก็บอกโอ้ สิวๆเรื่องนี้ อย่างจากบ้านผมผมเล่าให้ฝรั่งฟังว่าจากบ้านผมนะ ที่หัวแหลมนะผมเดินข้ามถนนแคบๆถนนสายหนึ่งแล้วก็เดินทะลุ เข้าไปที่โรงเรียนเกียรติกุลศึกษา ระยะทางจากหน้าบ้านผมถึงโรงเรียนเกียรติกุลศึกษาน่าจะสักกิโลนึงทะลุหลังโรงเรียนเกียรติกุลศึกษามันก็จะเป็นป่าช้าแล้วก็เป็นป่าละเมาะเดินข้ามบ่อน้ำไปจะมีสะพานข้ามบ่อน้ำก็จะไปถึง เขาเรียกพระนอน ตรงนั้นมีพระพุทธรูปพระนอนของวัดโลกยสุธา ประดิษฐานอยู่ เป็นพระนอนเก่าแก่มาตั้งแต่ยุคโบราณยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นแหละแต่เมื่อครั้งกันโน้นมันยังเป็นป่าอยู่ครับกรมศิลปากรยังไม่ได้ไป พัฒนาไม่ได้ไปตกแต่งแก้ไขอะไรก็เป็นป่าปกคลุม มองเห็นแวบๆเท่านั้นครับเห็นตัวองค์พระแวบๆเท่านั้นเอง แล้วแวกป่าละเมาะตรงนี้ก็จะมีบ้านอยู่ 3-4 หลัง หนึ่งในบ้านตรงนั้นเป็นบ้านของ จะเรียกว่าเป็นนักเลง บ้านนอกก็เรียกว่าเป็นนักเลงอ่ะ หรือว่าจะเป็นขาใหญ่หรือว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือจะเป็นโจร ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาคุยกันสมัยก่อนเรื่องผู้ใหญ่คุยกันเราเด็กก็ไปสะเอะถามมากไม่ได้ด้วย แต่รู้แต่ว่าตรงเนี้ย พวกจิโก้หัวแหลมรุ่นพี่ผมถ้ามันอยากจะซื้อกัญชามันก็มาที่บ้านหลังเนี้ย จริงๆผมรู้จักกับ ลูกสาวเขานะ ลูกสาวเขาแต่ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเกิดเขามาฟังรายการมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องแต่จริงๆพ่อเขาตายไปนานแล้วนะครับที่ว่าเป็นขาใหญ่เนี่ยแล้วก็มีกัญชาขายที่นี่ผมบอกโอ๊ยแท่งละ3 บาทเอง3 บาทคิดเป็นเงินตอนนั้นดอลลาร์หนึ่ง20 บาท ฉะนั้น3 บาทนี่คือเศษเสี้ยวของ1 ดอลลาร์ โอ้โหมันฮือฮามัน ธรรมดาผมไม่มีจุดเด่นไม่มีความอะไรน่าสนใจไม่อยู่ใน ไม่ใช่คนที่แบบไปถึงไหนแล้วคนจะอยากมาเสวนาอะไรด้วยนะครับก็เป็นเด็กตัวดำผมหยิกตัวเล็กๆคนนึงไม่ได้มีจุดเด่นไม่ได้มีอะไรน่าสนใจอะไรเลยแต่พอผมบอกว่า <laughs> ที่บ้านผมกัญชาแท่งละ3 บาทฝรั่งฮือฮากันอยู่ครู่ใหญ่เลย แล้วมันก็ถามต่อแล้วมีอย่างอื่นอะไรอีกไหม ผมบอกที่แถวบ้านผมที่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ใหญ่เขาชอบซื้อฝิ่นกันนะ ได้ทีนี่ได้ทีอวดภูมิใช่ไหมจะได้เป็นที่ยอมรับของแก๊งซกมกแก๊งนี้ก็มีฝิ่นอีก ฝิ่นก็คือก่อนจะเป็นมอร์ฟีนอ่ะ ฝรั่งไม่รู้จักฝิ่นไง เวลาเอ่ยว่า opium มันไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ถ้าบอกมอร์ฟีนมันจะรู้จักมากกว่าผมบอกว่าก่อนจะเป็นมอร์ฟีนน่ะมันเป็น opium ดีก่อนเป็นฝิ่น บ้านนอกแถวบ้านผมไม่รู้เขาไปหาซื้อมาจากไหนเขาจะซื้อมาเป็นก้อนดำๆกลมๆแล้วก็เอามาใส่กระทะผมอธิบายให้ฟังแถวบ้านผมนะ in my hometown นะ พวกผู้ใหญ่นะก็จะเอาฝิ่นมาใส่กระทะ ใส่กระทะทองเหลืองเลยนะกระทะที่แบบเหมือนโบอะโบใหญ่สักประมาณ3 ฝ่ามือ เอาฝิ่นใส่ไปแล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ไปคือของกินดีๆของอาหารที่มีสารอาหารมีคุณค่าเนี่ยใส่ลงไป ใส่ฝิ่นใส่ไข่ไก่ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ใส่สมุนไพรอะไรอีกหลายอย่าง แล้วก็นั่งเคี่ยวมันทั้งคืน ผมก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ยคนสมัยก่อนบ้านผมนี่ แถวบ้านผมนี่นุ่งผ้าสโลงนะคนแก่ผู้ชายนะ ใช้เวลาทั้งคืนเคี่ยวอดตาหลับขับตานอนเพลินนะครับ สูบใบจากไปด้วยดื่มน้ำชาไปด้วยแล้วก็เนี่ยแอบเคี่ยวฝิ่นกับไข่ไก่กับน้ำผึ้งกับอีกสารพัดของข้าวของของกินทั้งหลายซึ่งผมก็จำไม่ได้ละอะไรบ้าง เคี่ยวจนกลายเป็นก้อนเหนียวกลมๆแล้วก็เอามาทำเป็นก้อนกลมๆปั้นเป็นก้อนกลมๆเรียกว่ายาลูกกลอนบรรจุใส่ขวดเก็บเอาไว้ผมบอกเนี่ย คนสมัยก่อนก็กินกันอย่างเงี้ยวันละเม็ดวันละเม็ดโอ้โหฝรั่งแบบว้าว wonderful <laughs> อิจฉากันใหญ่เลย แต่คนที่ทำแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็ตายไปหมดแล้วนะครับเรื่องราวแบบเนี้ยแล้วมันบอกอะไรอีกมีอะไรอีกผมบอกอีกอย่างหนึ่งที่รู้จักคือเฮโรอีน แต่ว่าเฮโรอีนนี่ไม่ใช่จะเห็นกันได้ง่ายๆเฮโรอีนนี่เราไปเห็นปั๊บนี่มีสิทธิ์ติดคุกได้นะแค่เข้าไปยืนรวมกลุ่มกับคนที่มันบ้านนอกก็เรียกเฮไอ้พวกสูบเฮเนี่ยเสพเฮเนี่ย ผมก็บอกว่าละแวกบ้านผมเฮโรอีนมีไม่มากนักเยอะสุดเกลือกลาดเกลื่อนสุดก็น่าจะเป็นกัญชา พอหมดเรื่องยาเสพติดมันก็เลิกสนใจผมมันก็ไปคุยกับมันกันต่อดื่มเบียร์สูบบุหรี่อะไรก็มันกันต่อ และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ผมสนใจอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผมอยู่แล้วจึงไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้หรอกครับ ผมสนใจแต่ว่า เพื่อนไอ้เมาส์คนที่ไอ้เมาส์ไปรับมาจาก รถบ้านเนี่ย มันเล่นกีตาร์เก่งแค่ไหนมันเล่นอย่างไร
เพลง Rock and Roll จะปลุกใจแต่งเติมชีวิตสำราญ ความสุขรอคุณอยู่อย่ามัวไปเสียเวลา โลกใบนี้ไม่แน่นอนนะสนุกสนานดีกว่า ทุกไป ก็เท่านั้น
ก็ช่วงที่ผมกับไอ้เมาส์กับเพื่อน คนนี้นะครับมาถึงบ้านไอ้เมาส์ใหม่ๆก็เข้าไปสังสรรค์พูดคุยทักทาย สักพักใหญ่ เสร็จแล้วไอ้เมาส์จึงชวนผมกับเพื่อนคนนี้เดินเข้าไปในบ้าน เข้าไปในห้องที่ไอ้เมาส์มันเก็บกีตาร์อยู่เป็นห้องนอนของมัน มันก็หยิบกีตาร์ Fender Stratocaster สีขาว แล้วก็ส่งให้เพื่อนมัน เปิดตู้แอมเสียบสายแจ็คเสียงแอมครางเบาๆหึ่งๆอยู่นะครับ ตอนที่มันส่ง ก่อนจะส่งกีตาร์ให้เพื่อนไอ้เมาส์มันก็จูนเสียงก่อนนิดหน่อย คือกีตาร์เนี่ยต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ กีตาร์ที่ขายโดยทั่วไปเนี่ย มันถูกออกแบบมาสำหรับคนเล่น ถนัดขวา คือมือขวาแขนขวาจะจับ pick ดีดมือซ้ายแขนซ้ายทำหน้าที่จับคอร์ดขยับสายขยี้สายดันสายอะไรต่างๆนี่คือปกติโดยทั่วไป และตัวกีตาร์ก็จะมีสายกีตาร์ซึ่งเป็นโลหะเนี่ย6เส้นโดยทั่วไปนะกีตาร์ปกตินะครับ ซึ่งจะเรียงตั้งแต่สายหนึ่งซึ่งจะเป็นสายเล็กนิดเดียวนะครับขนาดอาจจะ 0.08 มิลลิเมตรมั้ง 0.08 มิลลิเมตรมั้งนะครับ นั่นคือสายล่างสุดแล้วสาย2ถัดขึ้นมาก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงสาย3ใหญ่ขึ้นอีกจนมาถึงสาย6ก็จะใหญ่กว่ามีขดลวดพันอีกด้วยก็จะถ้ามองด้วยสายตาก็จะเห็นจากเล็กเล็กเล็กขึ้นมาจนถึงสายใหญ่ เล็กขึ้นมาจนใหญ่เรียงลำดับกัน6สายด้วยกันสาย6ก็จะใหญ่สุดอยู่ด้านบนสุด ถ้าเรามองดูกีตาร์ที่สะพายอยู่บนคอ ของบนไหล่ของคนเนี่ยนะครับเรามองดูเราก็จะเห็นน่ะ สาย6อยู่บน ใหญ่สุดอยู่บนแล้วค่อยๆเรียงลำดับลงมาจนถึงสายล่างใหญ่ๆๆลงมาแล้วก็เป็นเล็กเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีรูปแบบการตั้งสายเรียบร้อย พอตั้งสายเสร็จไอ้เมาส์ส่งกีตาร์ให้ไอ้เพื่อนคนนี้ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะว่ามันชื่ออะไร ไอ้คนที่มันแทนที่มันจะสะพายแบบที่ของเราสะพายกันมันสะพายกลับทาง เพราะเขาเป็นคนถนัดซ้าย เมื่อสะพายกลับทางหันจากซ้ายมาเป็นขวาขวามาเป็นซ้ายกีตาร์มันเลยก็ตีลังกากลับหัว ไอ้ลูกบิดซึ่ง เวลาเราดูคนเล่นกีตาร์ตามปกติลูกบิดจะอยู่ด้านบนใช่ไหมครับพอมันกลับทางมาปั๊บลูกบิดก็จะอยู่ด้านล่าง พอลูกบิดอยู่ด้านล่างเสร็จปั๊บสิ่งที่พิสดารสุดคือสายกีตาร์ก็กลับทางหมดกลายเป็นว่าสายที่เล็กสุดเนี่ยกลายเป็นอยู่ด้านบนคุณผู้ฟังนึกภาพตามนะเพียงแต่ละหันกีตาร์กลับทิศเนี่ยกลับทางเนี่ย จากขวามาเป็นซ้ายเนี่ยนะครับจากซ้ายมาเป็นขวาเนี่ยทุกอย่างมันกลับทางหมดกลับหัวกลับหางหมด สายใหญ่สุดดันไปอยู่ล่างสุด สายเล็กสุดดันมาอยู่บนสุด ทีนี้เวลาเล่นกีตาร์ รูปแบบของการจับคอร์ดสมมติคอร์ด C มันก็จะมีตำแหน่งของมันอยู่คอร์ด D มีตำแหน่งของมันอยู่คอร์ด A อะไรมีตำแหน่งของมันอยู่ตามปกติเมื่อกลับทางเนี่ยตำแหน่งมันจึงกลับทิศกลับทางหมดทุกอย่างเลยครับ จิมมี่เฮนดริกซ์ซึ่งเป็นยอดนักกีตาร์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งตลอดกาลของโลกก็เป็นคนถนัดซ้าย หันกีตาร์กลับมาอีกทางเหมือนกันแต่ว่าจิมมี่เฮนดริกซ์ยังกลับสายด้วยยังมีการถอดสายออกก่อน ถอดสายทั้งหมดทั้ง6สายออกแล้วก็สลับใหม่ย้ายเป็นเอาสาย6มาไว้เมื่อกลับทางแล้วเนี่ย คือย้ายสายสลับที่กันนะเอาสาย6ไปไว้แทนสาย1สาย1มาไว้แทนสาย6สาย4ไปไว้แทนสาย2สาย2มาไว้แทนสาย4อย่างเงี้ยครับ เพื่อจะได้จับคอร์ด A คอร์ด B คอร์ด C ด้วยรูปฟอร์มตามปกติที่เขาถูกออกแบบมาในการเล่นกีตาร์ นั่นระดับจิมมี่เฮนดริกซ์นะยังเล่นแบบนั้น แต่ไอคนนี้ มันไม่กลับสายกีตาร์เลยผมก็ ตื่นตะลึงอ่ะเฮ้ยมึงจะเล่นได้ไงวะ สาย6อยู่ล่าง สาย1ดันอยู่บน แล้วใช้มือขวาจะใช้มือขวาใช้มือซ้ายนี่ยังไม่ผิดปกติอะไรคนเราถนัดซ้ายถนัดขวาได้ใช่ไหม แต่ไอ้นี่มันพิสดารตรงที่ว่ามันไม่กลับสาย เสร็จแล้วเมื่อเสียบตู้แอมเสร็จจูนสายเสร็จมันก็เริ่มบรรเลงเลย เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันฝีมือมันจัดจ้านระดับเทพเจ้าเลยนะเนี่ย สำหรับผมนะ ในความรับรู้เท่าหางอึ่งของผมผมก็รู้สึกว่าไอ้คนนี้มันเก่งระดับเทพเจ้าเลย นี่ขนาดเมืองเล็กๆนะครับ เมืองที่มีอยู่ในแผนที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ เป็นไอ้หนุ่มยาจก ที่แบบซกมก อยู่บ้าน ซกมกแบบนั้น แต่เมื่อมีกีตาร์ อยู่บนคอของมัน มันกลับสามารถ ขยี้สายหวดคอร์ดบรรเลงเพลงต่างๆ โอ้โหคุณผู้ฟัง มันงัดเอาเพลง Rock เก่าๆที่แบบเราชอบอะครับ เก่าคือไม่เก่าสำหรับตอนโน้นนะครับ มันจัดมาเลยครับ Hey Joe ของ Jimi Hendrix มาเล่น Rock and Roll ของ Led Zeppelin มาเล่น Black Dog ของ Led Zeppelin โดยเล่นกลับทางหมดเลยอะ เพราะฉะนั้นรูปมือของมันจะพิสดารมากเราจะดูว่าเฮ้ย คอร์ดรูปร่างมันพิลึกว่ะขยี้สายพิลึกมากเลยดันสายแปลกจากทุกคนมากเลย นี่คือประสบการณ์ที่พิสดารในการเห็นคนเล่นกีตาร์ด้วยมือซ้าย คุณนึกเรื่องนี้ก็ได้ครับ เลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ย ซึ่งเป็นสุดยอดบุคคลคนหนึ่งของโลกเลยนะครับในอดีต เจ้าของผลงานภาพโมนาลิซาเนี่ย ก็เป็นคนถนัดซ้ายจริงๆเขาถนัดสองมือเลยคนเก่งๆหลายคนถนัดสองมือเลยนะถนัดทั้งซ้ายถนัดทั้งขวาเลย แต่เลโอนาร์โดเนี่ยถนัดซ้าย แล้วในยุค กระโน้น ยุค 500-600 ปีที่แล้ว สังคมมันก็มีอะไรแปลกๆคนถนัดซ้ายก็ไม่ได้นะก็จะมองว่าไอ้นี่ผิดปกติมนุษย์จะมองว่าไอ้นี่เป็นปีศาจหรือเปล่า เลโอนาร์โด ดาวินชีอยู่ในสภาพแบบนี้ด้วยนะ ถนัดทั้งขวาถนัดทั้งซ้ายแต่เขาซ้ายเก่งกว่าและสมัยก่อนเวลาเขียนภาษา การเขียนตัวหนังสือเนี่ยมันใช้หมึกใช้ปากกาจุ่มหมึกเขียน ถ้าเขียนด้วยมือซ้ายเนี่ยเวลาเขียนตามวิธีปกติจากซ้ายเราเขียนหนังสือบนหน้ากระดาษเราเขียนจากซ้ายมาขวาใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมือมันจะไปโดนหมึกทำให้หมึกเลอะ ลีโอนาร์โด ดาวินชี พิสดารมาก เขียนหนังสือจากขวามาซ้ายแล้วเขียนกลับหัวกลับหางกลับทาง เวลาลีโอนาร์โด ดาวินชีบันทึกอะไรเสร็จเนี่ยถ้าเรามนุษย์ธรรมดาจะอ่านต้องเอากระจกไปสะท้อนถึงจะอ่านออกนะ แต่ลีโอนาร์โด ดาวินชีเขียนหนังสือแบบนี้ครับ ผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เพื่อนในเมาส์คนนี้เล่นกีตาร์ เฮ้ย มันเล่นกลับหัวกลับหาง มันเล่นโดยไม่ต้องกลับสาย ถ้าเปรียบเทียบกับลีโอนาร์โด ดาวินชีไอ้นี่มันอาจจะเล่นกีตาร์เหมือนกับลีโอนาร์โด ดาวินชีเขียนหนังสือเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า ตัวอักษรของลีโอนาร์โด ดาวินชีเราต้องเอากระจกไปส่องถึงจะอ่านรู้เรื่องก็เลยกลายเป็นคล้ายๆรหัสลับของลีโอนาร์โดส่วนตัวเลยคล้ายๆเขามีความคิดความอ่านอะไรมีข้อมูลอะไรมีเคล็ดวิชาอะไรก็ คนอื่นจะได้รับรู้ได้ยากคนอื่นจะเข้าใจได้ยากเพราะว่าวิธีจะอ่านเรื่องราวของเขาเรื่องมันเยอะ แต่สำหรับการฟังเสียงกีตาร์มันไม่เหมือนกับการดูครับ มันไม่ต้องอ่านมือไม่ต้องดูมือเราแค่หลับตาแล้วฟัง ถ้าเราหลับตาอย่างเดียวนะครับแล้วฟังเสียงกีตาร์ที่ไอ้เพื่อนในเมาส์คนนี้มาเล่นมานะ อย่างที่ผมบอกไง สำหรับผมตอนนั้นคือไอ้นี่มันไม่ธรรมดาแล้วไอ้นี่มันมนุษย์กึ่งเทพเจ้าแล้วล่ะ แต่พอมาวันนี้มานั่งดูอีกทีนะครับ มีหน้าล่ะ จิมมี่เพจ มีหน้าล่ะ จิมมี่เฮนดริกส์ และอีกมากมายหลายคนที่ก้าวมาถึงสุดยอดระดับโลกได้เป็นที่ยอมรับเนี่ย มันต้องฟันฝ่าแข่งขันเหนือชั้นกว่า คนอย่างเพื่อนในเมาส์ จะมีอีกมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เพราะอย่างที่บอกไงแค่ในเมืองชนบทเล็กๆมึงยังเก่งซะขนาดนี้ แล้วการที่จะก้าวขึ้นไป เป็นอย่างเทพเจ้ากีตาร์ทั้งหลาย ถ้าผมคิดแบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้นนะผมคงท้อใจไม่จับกีตาร์มานานแล้วล่ะครับ คงท้อไปแล้วนะ ดีว่าตอนนั้นเรายังอายุแค่17ตอนเราอายุ17ข้อดีอย่างหนึ่งของการเป็นเด็กวัยรุ่นและมีความรู้น้อยมีความรู้เท่าหางอึ่งเนี่ยก็คือ เราจะหลงตัวเอง และเราก็จะมีความอหังกา เราถึงจะคิดว่า กูจะทำได้
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับ เชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อน พบกันอีกครับ สวัสดีครับ